สวัสดีค่ะ
แม่บีลูกสาวไม่ให้เซ็น
ค่ะพ่อ
ลูกสาวไม่ให้เซ็น
ไม่ไม่ให้เซ็นค่ะ พ่อให้ซื้อสดค่ะ
ให้จะขอเซ็นไม่ยอมให้เซ็นอ่ะ
<laughs> บัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาเลยค่ะ <laughs> บ่ให้เซ็นหมายถึงว่าบ่ให้จ่ายเงินเซ็นค่ะเพิ่นเว้าหยอกพ่อฮัก โอ้เล่มนี้จะหมดแล้วป้าจะหมดแล้วค่ะ มารุ่นเลขเล่มนี้กัน
ให้น้องเซ็นเสื้อให้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โชว์หน้าหน่อยลูก เสื้อตัวเท่าไหร่นะ ตัวละสามร้อยห้าสิบค่ะสอง เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปหนึ่งร้อยค่ะ
ขอดู ขอดูลูกสาว
ซื้อบัตรนะคะ
แอดหลงทางมาเนี่ย
ถ่ายมาแล้วต้องถ่าย ตังค่ะ ไม่ให้จับค่ะ กี่ใบคะ ห้าร้อยพอดีเลยค่ะ
โอ้บนหลายเล่มแล้วค่ะป้าดบนหลายเล่มแล้วจีเนี่ยป้าดแม่ค้าก็ขายเก่งแท้
ค่ะขายเก่งแต่ว่านับเลขบ่ถึก
ป้าด <laughs> ว่าเป็นหยังลูกเขามีเครื่องคิดเลขอยู่
เราจะคิดเลขทำไมในเมื่อเราสร้างเครื่องคิดเลขมาแล้ว
ใช่ ขอบคุณค่ะป้าดขายเก่งค่ะ มาเลยค่ะ บัตรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทสแกนจ่ายก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบค่ะ จากคนเดียว
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กำลังลังเข้ามาค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่ามื้อนี้จะลานแตก
จะคุยกับหลานสาวเจอหรือเปล่า
เหรอ
แม่ดูคลิปนะแม่ขำตลอด อ่านี่ไงเฮ้ยนี่นี่อุ๋งอิ๋งอยู่นี่เนี่ยขายบัตรเนี่ย
โอ้หมดแล้วป้าเล่มนี้หมดแล้วค่ะ เฮ้ย ป้าด ขายเก่งมาก หมดเล่มแล้ว หมดเป็นปึกเลยค่ะ อ๋อมันมีเล่มละสิบใบ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ตัวเลยค่ะร้อยห้าสิบบาทจ้า สแกนก็ได้นะคะ มาสแกนก็ได้ค่ะ ตัวร้อยห้าสิบบาทจ้า ไม่ไม่ต้องซื้อค่ะตังค์มาไป
ขายมาแล้วดูอุ้งอิงมา แล้วอุ้งอิงขายบัตรนี่มา
มาเลยค่ะ
ขายบัตร กีฬาน้อย
พนักงานขายบัตรเนาะ
ไปไปไป
มาซื้อมาเนี่ย
เออ อยู่ไงบ้านไอ้ บอยบ้านที่เขาก็บอกโทรไปอยู่ แม่บอยครับ บอยครับอุ้งอิงเขาเรื่องเอาว่าจะไปมึงอุ้งอิงก่อน
คักมากค่ะ เขาไม่เงยนะ
คนเอามาจะบอก เดี๋ยวจะเอา
สามคนสามคน
ซีกำลังทยอยมาเรื่อยๆ วันนี้ค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่วัดป่าเลไลวรวิหารค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทจ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะ สวัสดีครับซื้อตั๋วหรือยังมันไม่ช้าทำไมเนี่ย ฮะอายุเท่าไหร่
เท่าไหร่ลูก ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะ
สบายดีนะ